สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
มาวันนี้วันศุกร์วันศุกร์ที่เท่าไหร่ลูก
วันศุกร์ที่หนึ่ง
เดือน
สิงหา
พศ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มามาเริ่มทำการบ้านกันเลยวันนี้ ตัวแรกคืออะไรลูก
บิทาโก
เบทาโก BTG เป็นยังไงบ้าง time frame day
ตัวนี้เป็นขาลง สโตตัดขึ้น เหยียบเส้น
ขาลง อ่าดูตรงไหนเป็นขาลงลูก วงสิตรงไหน ตรงไหนลูกวงกลมๆเลย เออตรงนั้นเป็นขาลง แล้วตัวนี้ทำไมมาถึงให้เอามาเฝ้าไว้ลูก
เพราะมันกำลังกลับตัว
ตรงนี้มันเริ่มยกลูก ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้เริ่มยกแล้ว แล้วก็กำลังจะขึ้นตัวตรงนี้ เข้าได้ยัง
เข้าได้แล้ว
stop loss ตรงไหน กี่บาทคะ
สิบเจ็ดจุดเจ็ด
ถ้ามีของล่ะ take profit ลูก
ยี่สิบบาท
อ่ะเป้าหมายแรกยี่สิบบาทนะคะลูก คราวนี้ถ้าเบรกตรงนี้ได้ ขอเป้าถัดไปอีกเป้าหนึ่งลูก อ่ะเผื่อไปอีกหนึ่งเป้า กี่บาทคะตรงนี้
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
โอเค เปลี่ยนตัวนะ ตัวถัดไป AP ลูก Time Frame Day เป็นไงบ้างตรงนี้
ตัวนี้เป็นขาลง
อืม
สโตตัดขึ้น เหยียบเส้น
อ่ะตัวนี้ขาลงเหมือนกัน ทำไมถึงเอามาเฝ้าเอามาเล่นได้
โลยก
ตรงไหนลูก ยกตัวไหนบ้าง อืม อ่าแต่ว่าอันนี้ใช่ไหมหนูพูดให้ฟังด้วย นี่คือตรงนี้ ตรงนี้คือโล ยก และตรงนี้ก็ยก ยกสองครั้งแล้ว ตัวนี้แล้วก็เลยเอามาเฝ้าเล่นได้ ตัวนี้เข้าได้ยังลูก
เข้าได้แล้ว
stop loss ล่ะ อยู่ตรงไหนคะ กี่บาท
เจ็ดจุดหนึ่งห้า
ถ้ามีของล่ะ take ไปตรงไหน
เจ็ดจุดแปด บาทค่ะ
อันนี้เป็นเป้าแรกลูก ถ้าเกิดว่าเบรกเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงล่ะ อี เอ็ม เอ อะไรนะลูก
อี เอ็ม เอ สองร้อย
เออ ถ้าเบรกได้ล่ะ ขออีกหนึ่งเป้าสิ เตี้ยลงมากว่านี้ลูก เออ แถวนั้นกี่บาทคะ
แปดจุดหนึ่ง
อ่ะ โอเค ให้ไปสองเป้านะ ถัดไปคือ BA Time Frame Day เป็นไงลูก
ไทม์เฟรมเดย์ ตัวนี้เป็นขาลง สโตตัดขึ้น เหยียบขึ้น
เออ เหมือนกัน เพราะช่วงเนี้ยส่วนใหญ่ที่เอามาจะเป็นขาลง แต่ทำไมถึงมาเล่นได้
โลยก
เออ โลยกตรงไหนคือโลมันคะ ตรงไหนไอ้โล อ่า แล้วอีก เออ เป็นสองโลนะที่ยกขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ถ้าเราเข้าแล้วเนี่ย stop loss อยู่ตรงไหน กี่บาทคะลูก
สิบสี่บาท
สิบสี่บาท แต่มาว่าสิบสี่บาทเนี่ย มันจะลึกเกินไปไหม มาขอ เปลี่ยนเป็น time frame หกสิบนะ อืม มาดูทีสิ อันนี้ time frame หกสิบ หนูว่า stop loss อยู่ตรงไหน อ่า กี่บาทคะ
สิบห้าบาท
เออ สิบห้าบาทตรงเนี้ยเป็น stop loss ที่ดีกว่า แล้วก็สุดท้ายเลยอีกจุดหนึ่งก็คือตรง อี เอ็ม เอ เส้นสีส้มตรงนี้ คือ อี เอ็ม เอ อะไรลูก
อี เอ็ม เอ
แปดสิบเก้าเออ
แปดสิบเก้า
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ตรงนี้อยู่ตรงกี่บาทคะ
สิบสี่จุดเจ็ด
เออ เราเอาตรงเนี้ยเป็น stop loss สุดท้ายก็ได้ สิบสี่จุดเจ็ด ก็คือจะมีจุด stop loss ให้ ให้เผื่อไว้สองจุดนะ คราวนี้ถ้าเรามีของแล้ว เราจะไปขายตรงไหน เป้าหมายกำไร เราก็กลับไปดูที่ time frame day อ่ะ หนูลองดูสิลูก take profit ตรงไหน เป้าหมายแรก เตี้ยลงมาอีกลูก เออ ต้องถึงตรงนั้นก่อน ตรงนั้นกี่บาทคะ
สิบหกจุดหก
อ่ะ อันนั้นเป็นเป้าแรก ถ้าเบรกได้เป้าถัดไป กี่บาทคะ
สิบเจ็ดจุดเจ็ด
อ่ะ ให้ไปสองเป้านะ ถัดไปคือ KTB Time Frame Day ลูก อ่า ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น โซตัดขึ้น เหยียบเส้น
เข้าได้ยังลูก
เข้าได้แล้ว
Stop loss ล่ะ ตรงไหนคะ ตรงนั้นก็ไม่ใช่อะลูก ตรงนั้นลึกเกินไป มา เดี๋ยวมาจะเปลี่ยนเป็น time frame หกสิบให้ อ่า ดูใหม่นะ อ่ะ ดูสิ Stop loss อยู่ตรงไหน กี่บาทคะ
ยี่สิบเอ็ดจุดแปด
เออ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด คราวนี้ถ้าขยับลงมา stop loss สุดท้าย คือตรงนี้เลย คือ อี เอ็ม เอ เส้นสีแดง หรือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงกี่บาทคะลูก
ยี่สิบเอ็ดจุดหก
เออ นี่ เป็น stop loss สุดท้ายคือ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะ คราวนี้เรามีของล่ะ เราก็ไปดูว่าเราจะไปทำกำไรตรงไหนดูที่ time frame day อ่ะ คราวนี้กำไร take profit แรกกี่บาทลูก กี่บาทคะ
ยี่สิบสองจุดแปด
อ่า อันนี้คือเป้าแรก เป้าถัดไปอะไรลูก กี่บาทคะ
ยี่สิบสามจุดห้า
อ่า เป้าสุดท้าย เผื่อไปอีกเป้าหนึ่งสิ เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบสี่จุดหก
โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนตัวเป็น AAV ลูก Time frame day ตัวนี้เป็นไงบ้าง มาขยายกราฟนิดนึง อ่ะ เป็นไงลูกตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาลง สโตตัดขึ้น เหยียบเส้น
อืม ขาลงตัวนี้ เอามาเล่นเพราะว่า
โลยก
ตรงไหนคือโลคะ อืม อยู่แถวนั้นนะ คราวนี้ stop loss ล่ะ อยู่ตรงไหน กี่บาทลูก
หนึ่งจุดสองสาม
หนึ่งจุดสองสาม แต่คราวนี้ว่าถ้าเราเปลี่ยน time frame เป็น time frame หกสิบล่ะ อ่ะ เรามาดู stop loss ใหม่นะ อยู่ตรงไหนลูก อืม กี่บาทคะ
หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสาม เอาตรงนี้เป็นจุด stop loss นะ ถ้ามีของล่ะ เปลี่ยนไปที่ time frame day นะ เป้าหมาย take profit เป้าแรก กี่บาทลูก กี่บาทคะ
หนึ่งจุดสี่หก
หนึ่งจุดสี่หก คราวนี้ถ้าเราขยับเป้าถัดไปอ่ะ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่กว้างมาก มาขอเปลี่ยน time frame เป็น time frame week อืม ตรงนี้ ดูสิว่าถ้าเราเอาดูที่ time frame week อันเนี้ย เราจะได้เป้าที่สองตรงกี่บาท อ่ะลูกลองดูสิ เป้าที่สองอยู่ตรงกี่บาทคะ อืม กี่บาทคะลูก
หนึ่งจุดหกหนึ่ง
อ่ะ เอาแค่ หนึ่งจุดหก ก็พอ เอาเลขกลมๆนะ เอาเป็นว่าเป้าที่สองคือ หนึ่งจุดหก อ่ะ เรียบร้อย ครบแล้ววันนี้ กี่ตัวนะวันนี้
กี่ตัว
ห้าตัว เรียบร้อยการบ้านของเรา อ่ะ ฝากบอกอะไรพี่ๆบ้าง
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย